สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ผ้าสวยมากๆนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครค่ะ ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ สามตะโก เหยียบเหาะ นะคะ สีธรรมชาตินะคะสมปักโกมชายครุยสีธรรมชาตินะคะลายพระราชทานลายดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะสามตะกอเหยียบเหาะหรือเหยียบโคมนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สี สวยมากๆค่ะ ลายดอกรักราชกัญญาสีธรรมชาตินะคะ สามตะกอเหยียบเหาะสมบักปมชายครุยสีธรรมชาติลายพระราชทานนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ช่วงนี้วันแม่นะคะซื้อของขวัญไปให้คุณแม่นะคะ ถึงไม่ใช่สีฟ้าแต่ก็สีสวยมากๆนะคะสีชมพูสวยมากนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ออกโทนโอโรสนะคะ มากกว่าชมพูนะคะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้วันแม่นะคะขอให้คุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สามตะโกนะคะเหยียบเหาะสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ลายพระราชทาน สวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สีตะโกโทยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายขลุยนะคะ เชิงช้างค่ะ ช้างสวยมากๆค่ะ โทนหวานนะคะ เครือแบบนี้ค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีนะคะไม่ได้มาบ่อยๆนะคะยกดอกลายลีลาวดี เชิงช้างนะคะ ช้างผ้าแบบนี้คือผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะไม่งั้น จะช้างจะหงายท้องนะคะ เป็น เครือสีออกเขียวๆแบบนี้นะคะผ้าเหลือบเขียวนะคะ นิดๆนะคะเขียวตองสวยมากๆค่ะ ราคาเบาๆค่ะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สี่พันสองร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรี ราคานี้ เบามากๆค่ะ ไม่แพงเลยนะคะกับยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายขลุยด้วยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายขลุยนะคะ มาคู่กันค่ะ ผ้าชุดนี้มาคู่กันกับผืนเมื่อกี้นะคะ หน้านางสวยค่ะ ช้างค่ะ เป็นโฮลเชิงช้างนะคะ ยกดอกลายลีลาวดีค่ะ มีหน้านางสวยมากนะคะชายขลุย หน้านางสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันสองร้อย บาท สี่พันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคา ไม่แพงเลยค่ะ กับผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายขลุยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สี่ตะโกทอยกดอก ลายลีลาวดีนะคะ ลายมงคลสวยๆค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีแบบนี้นะคะ ลายมงคลค่ะ ลายดอกบัว แบบนี้นะคะ สี่ตะโกโทยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผ้าสวยๆค่ะ สนใจทักมาค่ะ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ สี่พันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ยกดอกสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายยอดฮิตนะคะ สีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ลายลิซ่านะคะ ตามชื่อน้องนะคะบาง เป็นที่นิยมก็คือเขาเรียกแบบ ชาวบ้านนะคะ ลายลิซ่าค่ะผืนนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ กับไม่มีก็มีนะคะ แล้วแต่ท่านจะชอบรับไปดูแลนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ